สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับกรุงศรีออโต้นะครับพักหนี้ให้กับลูกค้านะครับโดยมีการแจ้งความประสงค์พักหนี้ผ่านเว็บไซต์ของกรุงศรีออโต้ได้เลยนะครับสามารถพักหนี้ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับกรุงศรีออโต้นะครับออกมาตรการใหม่มาตรการพักหนี้ช่วยเหลือลูกค้าของธนาคารนะครับโดยเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมีการพักค่างวดนะครับปรับโครงสร้างหนี้นะครับและขยายเวลาผ่อนชำระและลดค่างวดด้วยนะครับลงทะเบียนพักหนี้ผ่าน คิว อาร์ Code หรือผ่านเว็บไซต์ของกรุงศรีออโต้นะครับผมซึ่งกรุงศรีออโต้นะครับก็เปิดตัวระบบใหม่นะครับคือระบบให้บริการลูกค้าผ่านเว็บไซต์ On Web Request นะครับเพื่อรองรับโครงการพักผ่อนกับกรุงศรีออโต้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับสามารถยื่นคำร้องขอพักชำระหนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทำจบในลิงก์เดียวเลยนะครับผมสามารถยื่นออนไลน์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรุงศรีออโต้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผม สำหรับมาตรการการพักหนี้นะครับก็จะมีการลดค่างวดผ่อนชำระสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเดิมนะครับผม และก็มีการพักชำระค่างวดสูงสุด สาม เดือนนะครับผมเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และลอกใหม่นะครับในพื้นที่ที่รัฐบาลประกาศเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับผมสินเชื่อเช่าซื้อนะครับพักชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับผมส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับพักชำระเฉพาะเงินต้นนะครับผมกรณีนี้นะครับกรุงศรีออโต้นะครับจะสงวนสิทธิ์เป็นผู้พิจารณามาตรการให้ความช่วยเหลือนะครับผมโดยขึ้นอยู่กับธนาคารนะครับว่าจะพิจารณาให้ลูกค้าหรือไม่นะครับคุณสมบัติของลูกค้านะครับผมก็เป็นลูกค้าที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้ก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับไม่เป็นสินเชื่อที่ค้างเกิน เก้าสิบ วันนะครับผมถ้าค้างค่างวด เก้าสิบ วันก็เข้าร่วมไม่ได้นะครับผมแล้วก็เอกสารครับก็มีสำเนาบัตรประชาชนผู้ซื้อเอกสารยืนยันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับสำเนาบัตรประชาชนผู้ค้ำนะครับแล้วก็เอกสารยืนยัน ที่ได้ผลรับกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับผม สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชนเลขทะเบียนรถนะครับจังหวัดของท่านนะครับแล้วก็ ข้อมูลประเภทสินเชื่ออะไรนะครับ มาตรการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ส่งข้อมูลผ่านเว็บไซต์ได้เลย แล้วธนาคารก็จะไปพิจารณา ของท่านนะครับ แล้วก็จะให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับ การพักหนี้ของกรุงศรีอยุธยานะครับ กรุงศรีออโต้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถคลิกเข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ